ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้าที่จะมาพบกับเราบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการ วิเคราะห์ภาพรวมสดๆนะครับ ภาพรวม สดๆ วิเคราะห์หุ้นรายตัวแบบ Realtime แล้วก็ ท่านนักลงทุน ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ ที่ของ AIRA นะครับ AIRA นะครับเพื่อจะตอบคำถาม เรามาดูตลาดเป็นไง ตลาดขึ้นเร็วมาก 2 วันจบเลย ถึงแนวไม่ยังไม่ได้จบ 2 วันถึง target เลยนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ว่ามัน พร้อมจะมีสัญญาณซื้อมีปั๊บปังปังปัง ถึง target แล้วก็เริ่มทรงตัวนะครับ เริ่มทรงตัวประเด็นก็คือว่า ต้องเลือกให้ดีนะครับ รอบนี้สิ่งที่ จ่าหัวไว้นะครับ ว่า BANK เหมา สมัยก่อนถ้าวงดนตรีก็รอบนี้ BANK เหมานะครับ เพราะว่าได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ พื้นฐานเปลี่ยนเลยนะครับ ในตัว BANK นี่กลุ่ม BANK นะครับ ทั้งกลุ่มเลย ที่ได้ประโยชน์จากมาตรการของแบงก์ชาติที่ออกมาดีมากนะครับ ดีสุดๆ ดังนั้นกลุ่ม BANK ก็ยังไปได้อีก ตอนนี้อยู่ 354 ก็ยังไปได้อีก 5% เป็นอย่างน้อยนะครับ อันนี้ทั้งกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นรายตัวเนี่ย รายตัวเนี่ยมัน น่าจะไปได้อีกไกลพอสมควร นะครับ KBank เองก็ยังไปได้อีกนะครับ ตอน break target มันอยู่ KBank น่าจะไปได้อีกไกลพอสมควร นะครับ target มอง 135 เลยนะครับณตอนแรก 130 ก่อน นอกนั้นภาพรวม ก็เริ่มมีการเก็งกำไรในหุ้นตัวเล็กตัวน้อย นะครับตัวเล็กตัวน้อย ภาพรวมก็ ดัชนี คงต้องมาตอบเป็นรายตัวมากกว่านะครับว่าแต่ละตัวเป็นทิศทางเป็นยังไงบ้างกันบ้างนะครับ ส่วน ปัจจัยบวกอีกอันหนึ่งก็คือ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าลดแล้วนะครับค่าเงินบาท อันนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อสำหรับตลาดหุ้นไทย นะครับหลังจากที่มองกันแล้วว่า วิกฤตโควิดระลอกนี้เนี่ยเราน่าจะพีคไปแล้ว นะครับอย่างที่บอกแล้วว่าค่าเงินกับตัวเลข คนติดเนี่ยมันสัมพันธ์กันเยอะนะครับก็ล่วง หลุดเลยนะครับตัวนี้ก็ หมายถึงกระแสฟันโฟ ที่ฝรั่งขายไปเยอะๆ จะเห็นได้ว่าเริ่มกลับมาซื้อ2วันติดแล้วนะครับเริ่มกลับมาทยอยซื้อลักษณะ cover short อะนะครับขายไปเยอะข้างบน ส่วน น้ำมัน เด้งแรงนะ น้ำมัน กลับมาทดสอบ ยังไม่อยากจะเป็นแนวโน้มขาลงมั้งนะครับ โอเค นอกนั้นก็ ทีมเปิดเมืองก็เล่นกันไปแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรตอนนี้เน้นกลุ่ม BANK อย่างเดียวเลยนะครับ กลุ่ม BANK โอ้นี่ปูนใหญ่มาแรง มาดูคำถามกันดีกว่า คุณพรทิพย์ครับสวัสดีครับ EE คือหุ้นอะไร EE ยังไม่จบรอบครับยังไม่มีสัญญาณ นะครับแนวรับ อยู่ลึกพอสมควรนะครับบาท32ถ้าห่างจากตรงนี้ไปมากๆก็ควรทยอย take profit ก่อนเดี๋ยวมันก็จะย่อลงมาหาแนวรับ อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณหริตาอินทัศน์ มันก็ยัง เริ่มเต็ม เริ่มรับรู้ข่าวไปพอสมควรแล้วนะครับ ในเรื่องของที่ <coughs> จะออกตัวอินฟาฟันนะครับ ผมว่าน่าเริ่มน่า take profit ได้แล้วแหละข่าวมันรับรู้ไปพอสมควร นะครับสำหรับอินทัช รับข่าวไปแล้วนะครับ เกาก็ชนแนวต้านไฮเดิมนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว ก็น่าขายเช่นเดียวกันนะครับ คาราบาวกรุ๊ป อ้าว จบกันเมื่อวานเราสาบวกแท่งเขียว ทำท่าจะ rebound แต่เข้าใกล้25วันเจอแท่งแดงลงมาอีกแล้ว ยังมีอยู่ในขาลงนะครับยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับยังไม่รู้ ยังมีสิทธิ์นิวโลลงไปอีกได้นะครับ น้องเมย์ ถามซิปเปอร์ไอ ก็โอเคนะ แต่ถ้าจะไปต้องเบรก 13.20 บาทนู่นเนี่ย เมื่อเช้าเขา 13.20 บาทนู่นตรงนั้นนะครับเบรกได้จะเป็นรอบใหม่ที่แรงมากก็มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันวันนี้วันรุ่มก็เข้านะครับ ทีม ก็ ติด แนวต้านอยู่ที่บริเวณ แถวๆเนี้ย ถึง5บาทเลยนะครับ5.10 บาทก็เป็นแนวต้าน ที่แข็งพอสมควร PTT ก็ดูดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ ค่อยโอเคเท่าไหร่เมื่อวานมีดาบปักวิญญาณด้วย ยังไม่สวยอ่ะเมื่อวานวอลุ่มเยอะมากนะครับแต่ว่า กลุ่มนี้ยังไม่ใช่อ่ะนะครับ คุณชัย TKS ก็ไซด์เวย์นะครับไม่มีอะไร คุณท็อปเหรอ เซเป้ APPE เนี่ย ก็ sideway นะครับ sideway อยู่ระหว่าง 25.50 บาทถึงประมาณ 28.75 บาท โซนนี้ก็คือโซนให้ขายทำกำไรนะครับ แล้วเดี๋ยวลงมาค่อยๆย่อมาค่อยย่อซื้อคืนนะครับ เซเป้ เบม ก็เล่นธีมเปิดเมืองนะครับ ก็ขึ้นมาพอสมควร แนวต้านอยู่ประมาณ 8.80 บาท ก็ขึ้นมาใกล้เคียงนะ 8.60 บาทเมื่อวานนี้ โซนให้ขายนะครับเป็นโซนคือเราเล่น อยู่ในโซนเนี้ย มันก็แค่เก็งกำไรอ่ะ ถามว่ายังกล้าขึ้นรถไฟไหมผมคนอย่างผมก็ยังไม่กล้าขึ้นนะครับ AH ก็อยู่แนวรับนะครับ แนวรับอยู่ 21.80 บาท แนวต้าน 25.50 บาทประมาณนี้นะครับ คุณณลิ นี WHA เมื่อวานไม่ค่อยสวยเมื่อวานแท่งแดง นะครับเมื่อวานแท่งแดง มีแนวโน้มจะลงมาทดสอบแนวรับข้างล่างอีกทีนะครับประมาณ3 บาทต้นๆนะครับ ครับสวัสดีครับคุณน้อยแฟนตัวจริง ถามอะไรอ่ะ IRPC ประกาศปันผลนะครับแต่หุ้นไม่ขึ้น คือ ภาพรวม มันสเปรดมันดีขึ้นนะครับ เมื่อวานประกาศสเปรดออกมา กำไรขึ้นตั้งบวกขึ้นตั้ง 20% แต่ว่า short term มันชน398แล้วไม่ผ่าน ประเด็นอีกหน่อยในอนาคตถ้ามันทะลุ4 บาทได้เมื่อไหร่เนี่ย มันมีสิทธิ์ new high เหนือ4.30 บาทเลยนะครับแต่ short term ก็ตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับไม่มีอะไรซีเรียสมากแนวรับก็ ดูว่าถ้าหลุด388อาจจะได้เห็น380 378อีกทีหนึ่งนะครับ XPG ดูเทคนิคไม่ได้มั้ง อันนี้แล้วแต่ คุณเฟิร์สกรีน GREEN อันนี้ก็ ดูไม่ได้เหมือนกัน สภาพคล่องไม่มีนะครับ คุณจักรพงศ์บิวตี้ นอ มีสัญญาณซื้อนะครับ กลับมาใหม่นะครับ หลังจากที่ กระท่อม ไม่ผิดกฎหมายแล้ว กลุ่มนี้ก็เลยพวกกัญชา ก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง ก็ซื้อเล่นสั้นได้นะครับ จะขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้ว แนวต้านอยู่ประมาณ บาท59นะครับ หมดแล้วเหรอคำถาม โอเค ช่วงนี้ ดัชนีเนี่ยมันไม่ชัดเจนแต่ จะมีดีก็เฉพาะกลุ่มแบงค์นะครับ ซื้อได้เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น K-Bank ได้ทุกตัว K-Bank แต่ K-Bank เนี่ยจะได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐมากที่สุดนะครับ นอกนั้นก็ คละกันไป โอเค มาดู เอา พูดถึงมันก็สวยนะ ภาพรวมเนี่ยเบรกสวยงาม short term อาจจะมีพักฐานบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติเพราะวิ่งรวดเดียวแรงมากนะครับ รอบนี้ นอกนั้นก็โอเคไม่มีอะไรมาก ดูคำถามอีกทีสิ ILM เหรอ มีสัญญาณซื้อนะครับ ก็มีแนวโน้ม ไปต่อนะครับก็ โดยเฉพาะถ้าเบรก แนวต้านที่ 15 บาทได้นี่กลับไป 17.50 บาทใหม่เลยนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ตอบคำถามครบถ้วน แล้วเจอกันอีกทีวันพุธนะวันศุกร์นะครับครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ